เอาล่ะครับ มาคุยเรื่องร้อนๆในวงการ AI กันหน่อย Meta เนี่ยได้ยินว่ากำลังตั้งห้องแลบวิจัย AI ใหม่เลย
อ๋อ ค่ะ เห็นข่าวอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ เป้าหมายนี่ไปไกลมาก เขาเรียกว่า Super Intelligence คือปัญญาประดิษฐ์ที่แบบเก่งกว่าสมองคนไปเลย
โห Super Intelligence เลยเหรอคะ นี่มันเหนือกว่า AGI ที่คุยคุยกันเองนะ
ใช่ครับ เหนือกว่าไปอีกขั้นเลย ข้อมูลนี้มาจาก New York Times นะครับ ก็เลยน่าสนใจว่าMeta คิดอะไรอยู่
อืมันเป็นการเคลื่อนไหวที่ใหญ่มากนะคะ ไม่ใช่แค่ตั้งทีมใหม่ แต่เหมือนยกเครื่องเรื่อง AI ทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับ เพราะว่าคู่แข่งนี่ก็โหดๆทั้งนั้น Google Microsoft Amazon
ใช่ค่ะ ทุกเจ้าทุ่มกันสุดตัวจริง ๆ มันก็เลยเหมือน Meta ต้องแสดงพลังอะไรบางอย่างออกมา
แล้วดูเหมือนเขาทุ่มจริงจังมาก มีข่าวว่าไปทาบทามอเล็กซานเดอร์วาง CEO ของ Scale AI
อ๋อ คนที่อายุยังน้อยๆ ใช่ไหมคะ 28 เอง
ใช่เลยครับ แล้วก็อาจจะลงทุนใน Scale AI เป็นพันๆล้านดอลลาร์ด้วย
โห พันล้านเลยเหรอ
ครับ แล้วยังไม่นับว่าเสนอเงินเดือนแบบสูงมากๆ หลัก 10ถึง100 ล้านบาท เพื่อดึงคนเก่งๆ จาก OpenAI จาก Google
อือหือ อันนี้คือสงครามแย่งตัวคนเก่งของจริงเลยนะ แบบว่า AI Arms Race ที่เราเคยได้ยินกัน
ชัดเจนเลยครับ
คือทุกคนก็ทุ่มเงินกันแบบไม่ยั้ง Microsoft นี่ก็เป็นหมื่นล้านดอลลาร์ใน OpenAI ส่วน Amazon ก็ 8,000 ล้านใน Anthropic
Google ก็มีดีลกับ Character.ai อีก
ใช่ค่ะ การที่ Meta ต้องทุ่มขนาดนี้ มันก็เป็นการส่งสัญญาณว่า เอ้ย ฉันเอาจริงนะ แต่ก็น่าคิดว่าทุ่มเงินอย่างเดียวมันพอไหม
นั่นสิครับ เพราะถึงมาร์คซูเกอร์เบิร์กจะบอกเองเลยว่า AI นี่สำคัญสุดๆ ลงทุนมหาศาล แต่ก็แว่วๆว่าข้างในก็มีปัญหาเหมือนกันนะ
ค่ะได้ยินมาเหมือนกันเรื่องการจัดการเรื่องทีมที่อาจจะขัดแย้งกันหรือว่าคนเก่งๆ ก็ออกไปอยู่กับคู่แข่ง
อืม เหมือนผลิตภัณฑ์ AI บางตัวก็ยังไม่เปรี้ยงเท่าที่ควรด้วย
แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือ มุมมองของยานเล็กคุณหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ AI ของ Meta เอง
โอ้ท่านนี้เป็นผู้บุกเบิกเลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ เป็นตำนานเลย แต่เขากลับมองว่าการจะไปถึง AGI หรือ Super Intelligence เนี่ย มันไม่ใช่แค่พัฒนาโมเดลที่มีอยู่ให้ใหญ่ขึ้นเก่งขึ้น
เอ้าแล้วต้องทำยังไงครับ
เขาเชื่อว่ามันต้องแบบว่าคิดค้นแนวทางใหม่ ๆ ไปเลย ซึ่งอาจจะสวนทางกับความต้องการเห็นผลเร็ว ๆ ของบริษัทก็ได้นะคะ
ก็น่าคิดนะครับ แล้วกลยุทธ์ที่เขาทำอยู่ตอนนี้ล่ะครับ อย่างลาม่าที่เปิดเป็น Open Source
อืม อันนั้นก็เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดนะคะ ทำให้คนเอาไปใช้เยอะสร้าง community
ครับ แล้วก็เอา Meta AI ไปใส่ใน Facebook Instagram WhatsApp หรือแม้แต่แว่น Ray-Ban
ค่ะซักเกอร์เบิร์กเคลมว่าเดือนพฤษภานี้มีคนใช้เป็นพันล้านคนต่อเดือนแล้วนะ
พันล้านเลยเหรอครับ
ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยเลยครับ
แต่การ Open Source ก็เหมือนดาบสองคม คู่แข่งก็เอาไปพัฒนาต่อได้เหมือนกัน
จริงด้วย แล้วก็ล่าสุดเหมือนจะมีประเด็นเรื่อง Benchmark ของ Llama ตัวใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เรื่องใหญ่เหมือนกัน คือมีนักวิจัยข้างนอกมองว่า Meta อาจจะวัดผลให้โมเดลตัวเองดูดีกว่าความเป็นจริงไปหน่อย
เอาอย่างนั้นก็กระทบความน่าเชื่อถือสิครับ
ถูกต้องค่ะ Benchmark เนี่ยมันเหมือนไม้บรรทัดวัดความเก่ง ถ้าไม้บรรทัดไม่ตรง คนก็ไม่เชื่อถือ แล้วเหมือนซักเกอร์เบิร์กก็ไม่พอใจเรื่องนี้มากด้วย
กลับมาที่ Scale AI กับ Alexandra Wang นิดนึงครับ สรุปแล้วบริษัทนี้เขาทำอะไร ทำไม Meta ถึงสนใจขนาดนี้
Scale AI นี่เขาก่อตั้งปี 2016 งานหลักๆ เลยคือการเตรียมข้อมูลสำหรับเอาไป train AI ค่ะ
เตรียมข้อมูล หมายถึงยังไงครับ
ก็เหมือนการติดป้ายข้อมูล labeling จำนวนมหาศาลมาก ๆ ค่ะ เช่นบอก AI ว่าภาพนี้คือแมว เสียงนี้คือคำว่าอะไร แต่ทำกับข้อมูลที่ซับซ้อนมาก ๆ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญแล้วก็ใช้ทรัพยากรเยอะมากในการพัฒนา AI เก่ง ๆ
อ๋อเข้าใจละ เหมือนเป็นฝ่ายเตรียมวัตถุดิบสำคัญ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ลูกค้าเขาก็มีทั้ง OpenAI Microsoft คือเป็นผู้เล่นหลังบ้านคนสำคัญ ส่วนตัวแวงเองก็เป็นคนหนุ่มที่น่าจับตา เคยลงโฆษณาเรียกร้องให้ทรัมป์ลงทุน AI สู้จีนด้วยนะ
โห มีประเด็นน่าสนใจเยอะเลย ทีนี้ขอเคลียร์เรื่องเป้าหมายสูงสุดหน่อยครับ Super Intelligence ที่ Meta พูดถึง มันต่างจาก AGI ที่เราได้ยินบ่อยๆ ยังไงนะ
ต่างกันพอสมควรค่ะ AGI หรือ Artificial General Intelligence เนี่ย คือ AI ที่มีความสามารถทางปัญญาเทียบเท่ามนุษย์ ทำได้หลาย ๆ อย่างเหมือนคน แค่นี้ก็ถือว่าท้าทายมาก ๆ แล้วนะคะ
ครับ แค่นี้ก็ยากแล้ว
แต่ Super Intelligence เนี่ย คือขั้นที่เหนือกว่ามนุษย์ไปอีก แบบว่าเก่งกว่าในทุก ๆ ด้าน ซึ่งตอนนี้เอาจริง ๆ ก็ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไง
เหมือนยังเป็นแนวคิดที่ไกลมาก
ใช่ค่ะ การที่ Meta ตั้งเป้าไปที่ Super Intelligence เลย มันเลยดูเป็นการก้าวกระโดดที่ทะเยอทะยานมาก ๆ
ๆ สรุปง่ายๆก็คือ Meta กำลังยกเครื่องเรื่อง AI ครั้งใหญ่เลย ตั้งเป้าสูงสุดคือ Super Intelligence ทุ่มทั้งเงิน ทุ่มทั้งคน ดึง Scale AI เข้ามา แต่ก็เจอกับการแข่งขันที่ดุเดือด ปัญหาภายในแล้วก็ความท้าทายทางเทคโนโลยีล้วน
ถูกต้องเลยค่ะ คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ การพุ่งเป้าไปที่ Super Intelligence ที่มันยังดูไกลมากๆ เนี่ย มันเป็นความทะเยอทะยานจริง ๆ หรือเป็นแค่การตอบโต้แรงกดดันจากคู่แข่งกันแน่
ๆ อืม น่าคิดครับ
แล้วการดึง Scale AI เข้ามาใกล้ชิดมากๆ เนี่ย จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้ Meta ได้จริงไหม หรือสุดท้ายจะกลายเป็นว่าไปเพิ่มความกังวลให้หน่วยงานกำกับดูแลเรื่องการผูกขาดข้อมูลหรือเปล่า อันนี้น่าติดตามมากๆค่ะ
ครับ คงต้องจับตาดูกันยาวๆเลยครับเรื่องนี้